แต่แกห้องใบไม้นะคะ ใบไม้เป็นลูกครึ่งไต้หวันค่ะ วันนี้ใบไม้อยากจะมาคุยกับเพื่อนๆก็คือ
วัฒนธรรมการใช้บริการร้านอาหาร
เป็นที่เวลาใบไม้ไปกินอาหาร จะมีแบบวัฒนธรรมที่แตกต่างกับที่ไต้หวันค่ะ ใบไม้วันนี้ก็จะมาคุยกับเพื่อนๆค่ะ อันแรกก็คือไปกินแมคโดนัลด์หรือว่าไปกิน เค เอฟ ซี เราไม่ต้องเก็บ อาหารของของเราเองค่ะ ที่ไต้หวันอะเวลาเรากินข้าวเสร็จแล้ว เราต้องเอาของของเราไปวางที่จุดเก็บอาหารค่ะ แล้วก็แบ่งถ้วย แล้วก็แบ่งแก้วน้ำ แบ่ง แบ่งเอ่อกระดาษ หรือว่าเป็นพลาสติก เราจะแบ่งแล้วก็เอาไปเก็บด้วยตัวเองค่ะ แต่ที่เมืองไทยอ่ะ ไม่ไม่ต้องเก็บด้วยตัวเอง จะมีพี่พนักงานเข้ามาช่วยเก็บให้เรา แล้วก็ช่วยเช็ดเช็ดโต๊ะให้เราค่ะ เป็นที่แบบความแตกต่างค่ะ และอันที่สองอ่ะ ก็คือเวลาเราจะจ่ายตังค์แล้ว เราก็จะนั่งบนโต๊ะ แล้วก็บอกกับแม่ค้าว่าเราจะคิดตังค์นะ แม่ค้าก็จะมาเก็บตังค์ให้เราค่ะ อันนี้ที่ไต้หวันอ่ะจะไม่ค่อยเจอค่ะ อาจจะมีแหละแต่ก็ไม่ค่อยมากค่ะ เพราะว่าที่ไต้หวันส่วนมากเราจะจ่ายตังค์ เราก็จะไปที่เคาน์เตอร์ไปจ่ายตังค์ให้ค่ะ แล้วก็ถ้าเรากินเสร็จแล้ว เราก็เดินไปแล้วก็จ่ายเองค่ะ ไม่ค่อยจะมีแบบที่แม่ค้าเขามาเก็บตรงโต๊ะแล้วก็จ่ายตังค์ให้เราค่ะ ด้วยใบไม้รู้สึกว่า ถ้าอยู่ที่ไต้หวันนะใบไม้รู้สึกนะ เอ่อถ้าเป็นแบบที่อาจจะเป็นที่แบบร้านอาหารที่แบบดีหน่อยนะ เขาก็จะมีแบบที่ เอ่อพี่พี่พนักงานเขาก็จะมาเก็บเก็บตังค์ที่โต๊ะแล้วก็เราเราจ่ายตังค์ให้ให้เขาค่ะ ไม่นั้นอ่ะโดยส่วนส่วนมากปกติเราก็ต้องไปจ่ายเองค่ะ และอันที่สามก็คือ เรากินเสร็จค่อยจ่ายค่ะ เป็นที่เรากินอิ่มแล้วค่อยจ่าย เพราะว่าที่ไต้หวันนะโดยส่วนมากเรากลัวว่าลูกค้าคนนี้เขาอาจจะลืมจะลืมจ่ายหรือว่า พ่อค้าหรือแม่ค้าเขาจะลืมเก็บตังค์ก็เลยอ่ะเขาก็จะตอนที่กินข้าวเขาก็จะเก็บตังค์ก่อนค่ะ จะเป็นแบบนี้ก็เลยตอนแรกใบไม้ก็ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยชินกับวัฒนธรรมกินอาหารที่ไทย ใบไม้ก็จะจ่ายตังค์ก่อนค่ะ บางทีใบไม้จ่ายตังค์ก่อน ก็รู้สึกว่าแม่ค้ากับพ่อค้าจะตกใจนิดหน่อยอ๋อเก็บตังค์ก่อนเนาะอย่างนี้ แล้วเวลากินเสร็จแล้วใบไม้ก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะพ่อค้ากับแม่ค้าเขาอาจจะลืมว่าใบไม้จ่ายตังค์เสร็จแล้ว เพราะว่าเพื่อนๆทุกคนเขาจะกินเสร็จค่อยจ่ายค่ะ ใช่ อันนี้ก็จะมีแบบความความแตกต่างกันค่ะ และเวลา ใบไม้ก็สงสัยว่า เอ๊ะ ถ้า ถ้าเรากินเสร็จค่อยจ่าย ไม่รู้ว่าพ่อค้ากับแม่ค้าจะลืมไหมคะ อืม ใช่ค่ะ เพื่อนๆช่วยฝากคอมเมนต์ให้ใบไม้ด้วยนะคะ และอันที่สี่ที่ใบไม้รู้สึกปวดหัวมากๆเลยก็คือต้องเขียนเมนูเองค่ะ ที่ไต้หวันนะของเมนูจะมีความแตกต่างกับที่ไทยค่ะ ที่ไต้หวันนะเราไม่ค่อยมีเลยนะ ไม่ค่อยมี มีแบบกระดาษเปล่าๆ แล้วก็ให้เราเขียนว่าเราจะสั่งอะไรกันค่ะ ที่เมืองไทยเขาก็จะมีนอกจากเป็นเล่มเป็นรูปภาพแล้ว เขาก็จะมีให้เล่มเล็กๆเล่มหนึ่งให้เราเขียนเมนูเองว่าเราจะสั่งอะไรค่ะ ที่ไต้หวันนะตอนเราจะสั่งอาหาร จะมี ที่ร้านอาหารเขาปริ้นเสร็จแล้ว เขาเขียนอาหารเขามีอะไรเสร็จแล้ว เราก็เขียนว่าเราจะเอากี่อัน อันนี้เอาสอง อันนี้เอาสาม อันนี้เอาหนึ่ง อย่างนี้ค่ะ ที่เมืองไทยจะมีแบบที่เราเขียนเองค่ะ บางทีใบไม้จะเขียนเมนู ใบไม้ก็คิด เอ้ตัวนี้ตัวอักษรเป็นรอเรือหรือรอลิง อันนี้ฝอฝาหรือ หรือผอผึ้ง เส้นสระเอ หนึ่งตัว สองตัว ก็ ก็จะ จะคิดหน่อยค่ะ ตอนแรกใบไม้ไป ร้านอาหารไทย ร้านหนึ่งที่ ที่ ที่เมืองไทยนะ แล้วก็ไม่ ไม่มีเมนูแบบที่มีรูปภาพให้เราเลือก ไม่มีแบบภาษาไทยให้เรา ให้เราอ่านแล้วก็ท่อง ท่องให้ด้วย ก็เลย ก็ ก็ไม่รู้ว่าจะสั่งยังไง ก็ดู เอ๊ะ เขากินอะไรนะ เพื่อนๆเขากินอะไร อ๋อ เอา เอาสั่งเหมือนกัน สั่งเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าเขียนยังไง ก็ค่อยยังชั่วมีเพื่อนๆมา มาช่วยเขียนให้เราด้วย เราจะสั่งอะไรคะ ก็เป็นที่เวลาสั่งอาหารไทยอ่ะ ไปร้านแบบที่ไม่มี เมนูให้ ให้เรา หรือว่าเราจะเขียนเอง ก็รู้สึกกลัวนิดหน่อยค่ะ ใบไม้ก็ถามเพื่อนๆว่า เอ๊ะ ก็ไม่ค่อยรู้ว่าเพราะอะไรถึงจะเป็นแบบกระดาษขาวๆ แล้วก็ให้เราเขียนเมนูค่ะ อ๋อ เพื่อนๆเขาบอกว่า อาจจะบางคนอ่ะ เขาอยากกินเมนูที่เขารู้สึกอร่อย หรือว่าเขาอยากผสมกับมีเมนูใหม่ๆออกมา อาจจะเป็นกะเพราใส่ปลากระป๋อง เป็นรสชาติใหม่ๆ ที่ในเมนูไม่มีค่ะ เขาก็จะเขียนบอกว่าเราจะเอาอันนี้ หรือว่าเราไม่ใส่อะไร ก็จะเขียนในกระดาษให้ ให้ ให้แม่ค้ากับพ่อค้าเขารู้ค่ะ หรือว่าเวลาไปตามสั่งใช่ไหม ก็จะเป็นแบบ เอ่อ เมนูที่ใหม่ๆของเรารู้เอง ที่พ่อค้าแม่ค้าเขาอาจจะ เอ่อ ไม่รู้ หรือว่าเรามีโดดเด่นเฉพาะเมนูอะไรที่เราจะ จะสั่งค่ะ ก็เลยจะให้เราเขียนเป็นกระดาษค่ะ ก็เลยไอ้ยาหรือถึงว่าจะจะมีให้เราเขียนค่ะ เพราะว่าทุกคนน่ะก็จะมีแบบเมนูที่ความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองด้วยค่ะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเวลาสั่งอาหารไทยตอนที่เวลาจะเขียนเมนู เพื่อนๆจะมีอาหารเด่นเฉพาะของตัวเอง อะไรบ้างนะคะ คอมเมนต์ให้ใบไม้รู้ด้วยค่ะ ใบไม้จะได้คราวหน้าไปกินอาหารแล้วอ่ะ ใบไม้จะได้สั่งได้ด้วยค่ะ เพราะว่าใบไม้อ่ะไม่ค่อยรู้ว่า มีอาหารเด่นเฉพาะที่อะไรผสมกับอะไรแบบที่เมนูใหม่ๆกินได้ด้วย จริงๆก็อยากลองนะ อย่างเพื่อนๆเขาบอกว่า กะเพราใส่ปลากระป๋อง โอ้ ฟังแล้วก็น้ำลายไหลด้วย อืม ถ้าเพื่อนๆมีเมนูใหม่ๆ คอมเมนต์ให้ใบไม้รู้ได้ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้พูดถึงวัฒนธรรมของร้านอาหารไทยที่มีความแตกต่างกับที่ไต้หวันที่ใบไม้รู้สึกตกใจและชอบมากค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรบ้าง คอมเมนต์ให้ใบไม้รู้ได้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆให้กำลังใจใบไม้ด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยค่ะ ใบไม้ยังมี Facebook กับ ไอ จี ด้วยค่ะ เราเจอกันคราวหน้าค่ะ คลิปของใบไม้ก็จะออกตอนวันอาทิตย์ สองทุ่มสิบห้าค่ะ อาจจะมีบางวันจะออกเอ่อในวันอื่นค่ะ เราเจอกันคราวหน้าค่ะ 再见。